ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อช่างคมเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันพุธเนาะพี่น้องวันพุธที่2เมษายน68ลาวพัฒนาออก370 609ครับเลขล่างก็ออก06เนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อช่างคมงวดที่ผ่านมาเขาตะเลขวิ่งพี่น้อง นะครับวันพุธที่2เมษายน2568ลาวพัฒนาพ่อช่างคม บนล่างวิ่งลูด8กับ9เน้นที่9 9กะมาเนาะพี่น้องเนาะเตียว่าชุดวิ่งเพิ่นนะพี่น้อง2 3 4บ่มานะครับ ออก09ครับถือว่าเลขวิ่งก็ บ่หลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้ก็พ่อเพชรส่งมาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มคนที่พามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับกับลาวพัฒนาพ่อช่างคมนะครับ ให้เบิ่งน้ำกันพี่น้อง ครับ ครับลาวพัฒนาพ่อช่างคม ครับเดี๋ยวพอเตรียมเบิ่งน้ำ ในทอดซับเดียวพี่น้อง <coughs> บนล่างวิ่งลูด 0 กับ 1นะครับ ครับ0 กับ 1เน้นที่1ครับชุดวินพี่น้อง4 5 6นะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับเบิ่งพอสังคมมันจับคู่พี่น้อง0 0 4 0 5 06นะครับ ไม่แล้ว06พี่น้อง1 1 4 1 5 1 6นะครับ ครับ บาทนี้ส่วนตัวเน้นในพี่น้องเด้อพอช่างคมเน้นที่1 1 4 1 5ครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับอันนี้เลข3ตัวได้พี่น้องเด้อ7 1 4นะครับ9 0 5นะครับ เอาสองหางพี่น้องมักตัวใดกับพิจารณาเบิ่งเลข3ตัวนะพี่น้อง ครับ เอาหลักศูนย์มักกับพิจารณาเบิ่งได้พี่น้องเด้อ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็สิให้เบิ่งก่อนได้อพี่น้องเด้อพ่อเพชรเพิ่นส่งมาให้นะพี่น้องเนาะ ครับศุกร์ที่ 4 เมษายน 68 ช่างคมตำลาวคักๆวิ่งบนล่าง 0 กับ 1 เน้นที่ 1 พี่น้อง ครับเลขติด 4 5 6 ครับ 04 05 06 14 15 16เนาะพี่น้องเนาะเน้น 14 15 ครับเลข 3 ตัวก็เน้น 714 นะครับ เอาคอยเข้าคอยปังๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้ แล้วก็ขอขอบคุณพ่อช่างคมหลายๆ ที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาจะลืมพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม